โอเคก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะที่ผมเนี่ยลงคลิปนานมากๆนะฮะเพราะช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างขี้เกียจมากๆครับผมบวกกับการณตอนนี้ที่ผมเนี่ยดันไปจริงจังกับเพจมากกว่า YouTube มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปสักทีแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยว่างพอดีมาทำคลิปกัน พวกมนุษย์หินเป็นใครกันวะ มันก็คือทีมตัวร้ายหลักในซีรีส์ JOJO นั่นเองนั่นแหละฮะ แต่เพียงแค่พวกมันเนี่ยมาในธีมสิ่งมีชีวิตลึกลับครับผม ซึ่งรูปลักษณะของมันเนี่ยมันก็จะเหมือนกับคนนั่นแหละฮะ แต่มันไม่ใช่คนนะเว้ย แต่พวกมนุษย์หินเนี่ยมีความสามารถบางอย่างครับผม และความสามารถของพวกมันนั่นก็คือสามารถแปลงร่างเป็นหินได้ครับผม ซึ่งในร่างหินนั้นพวกมันเนี่ยจะมีความทนทานเป็นอย่างมากครับผม ทั้งทนความร้อนถึง เก้าร้อยห้าสิบ องศา และทนความเย็นถึงติดลบ สองร้อยสี่สิบ องศา ซึ่งพวกมันนั้นมักจะใช้ร่างนี้ในการจำศีลเว้ย ซึ่งในการจำศีลเนี่ยพวกมันเนี่ยก็จะจำศีลในแบบกระทันหันครับผม และเวลาจำศีลเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่คนครับผม เช่นมนุษย์หินเพศชายเนี่ยก็จะจำศีลประมาณ สี่สิบห้า วัน แต่มนุษย์หินเพศหญิงเนี่ยก็จะจำศีลประมาณแค่ สามสิบ วัน หรือบางคนก็อาจจะใช้เวลาประมาณ หกสิบ วันครับผมเพื่อผลิตไข่มุก หรือบางตัวก็อาจจะจำศีลไปประมาณ เก้าสิบ วัน แต่ในช่วงที่พวกมันตื่นมานั้นมันก็จะไม่นอนอีกเลยราวๆสองเดือน และพวกมันเนี่ยมักจะเปลี่ยนสภาพทุกๆ หก ปีครับผม และอายุขัยของพวกมนุษย์หินเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างยืนยาวมากๆครับผม และอายุขัยโดยเฉลี่ยเนี่ยมันก็มีประมาณ สองร้อยสี่สิบ ปี ซึ่งสถานที่ที่พวกมนุษย์หินชอบนี่ก็คือภายในเขตศาลเจ้าครับผม หรือก็อาจจะเป็นสวนหย่อมสวนหลังบ้านของบ้านเศรษฐีเป็นต้นครับผม และสถานที่ที่พวกมนุษย์หินเกลียดที่สุดนี่ก็คือสถานที่ที่เสี่ยงต่อการจมน้ำครับผม และโดยเฉลี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพวกมนุษย์หินเนี่ยเป็นผู้ใช้ Stand ครับผม แต่ประเด็นก็คือพวกมันเนี่ยมี Stand ได้ยังไงล่ะ ก็ตามกำแพงดิวะไอ้สัสอันนี้เนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะฮะว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ใช้ Stand เช่นโยซุยูหรือสาวดุนนี่ก็มี Stand เหมือนกันที่มีนามว่า I am a rock ไอโซนั่นก็มี Stand เหมือนกันที่มีนามว่าดูบิวาสองพี่น้องเอเฟกนี่ก็มี Stand เหมือนกัน ของคนพี่นั่นก็มีนามว่าช็อตคีหนึ่งและของคนน้องก็มีนามว่าช็อตคีสองยามก็มี Stand เหมือนกันที่มีนามว่าวิตามินซีโดโลไมต์นั่นก็มี Stand เหมือนกันที่มีนามว่าบลูฮาวายเออร์บันกอริลลาก็มี Stand เหมือนกันที่มีนามว่าเบรนสตอมหมอวูนั่นก็มี Stand เหมือนกันที่มีนามว่าด็อกเตอร์วูและของโทโอรุคุงนั่นก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ Wonder of You นั่นเองถึงแม้พวกมนุษย์หินเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับก็เถอะนะแต่พวกมันนั้นก็สามารถมีเซ็กกันได้ครับผมโดยบางครั้งพวกมนุษย์หินเนี่ยก็อาจจะตกหลุมรักฝ่ายมนุษย์ก็เป็นได้ครับผมแต่รักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงรักแบบสร้างครอบครัวอะไรประมาณพวกนี้นะแต่ความรักที่มันคิดเนี่ยนั่นก็คือการปล่อยความสุขใส่เธอแล้วก็ฆ่าทิ้งในภายหลังหรือจะพูดตรงๆก็คือคบเพื่อเย็ดแล้วก็ฆ่าทิ้งในภายหลังนั่นเองนะครับผมการแดกและการกินของพวกมนุษย์หินซึ่งบอกณที่นี่เลยนะฮะว่าพวกมนุษย์หินเนี่ยมันกินได้หมดครับผมและสิ่งที่พวกมนุษย์หินเนี่ยชอบมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือน้ำผึ้งครับผมแต่มันก็มีสิ่งหนึ่งเว้ยที่มันเนี่ยไม่สามารถแดกได้ครับผมนั่นก็คือมะม่วงเพราะนั่นก็อาจจะทำให้พวกมันเนี่ยเกิดอาการแพ้ก็เป็นได้แต่นอกนั้นก็สามารถกินได้หมดตามปกติการขยายพันธุ์ของพวกมนุษย์หินซึ่งการขยายพันธุ์ของพวกมันเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างแปลกประหลาดมากๆครับผมซึ่งมนุษย์หินเพศหญิงเนี่ยก็จะคลอดลูกอยู่ในป่าเว้ยแล้วก็รอให้ธรรมชาติเนี่ยหล่อเลี้ยงเด็กคนนั้นครับผมยกตัวอย่างเช่นถูกเลี้ยงดูอยู่ในรังผึ้งโดยภายในนั้นเนี่ยก็จะมีราชินีผึ้งหรือผึ้งต่างๆเนี่ยช่วยดูแลซึ่งก็จะดูแลไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะโตขึ้นพอเด็กคนนั้นโตขึ้นมาก็จะแหวกรังผึ้งแล้วก็ไปใช้ชีวิตในเมืองตามปกตินั่นแหละฮะแต่มันก็มีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเหมือนกับมนุษย์หินเอามากๆครับผมและสิ่งมีชีวิตสิ่งนั้นเนี่ยมันก็คือสัตว์หินนั่นเองซึ่งสัตว์หินบางตัวเนี่ยก็อาจจะคล้ายสัตว์ทั่วไปนั่นแหละฮะแต่บางตัวเนี่ยก็อาจจะไม่คล้ายอะไรเลยครับผมโดยสัตว์หินแต่ละตัวเนี่ยก็อาจจะมีความสามารถเป็นของตัวเองครับผมยกตัวอย่างเช่นหินสุเกะเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนร่างตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นหินได้โดเรมีฟาซอนลาทีโดที่สามารถตามกลิ่นได้แมลงหินที่สามารถเปลี่ยนร่างตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นกิฟได้หรือดีดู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 ดีดดดด ที่สามารถปล่อยพิษร้ายแดงสูงได้โดยข้อมูลล่าสุดนั้นก็จะมีประมาณนี้ครับผมซึ่งมันนั้นก็อาจจะไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพราะด้วยความที่ภาคนี้นั้นมันยังไม่จบสักทีถึงแม้ในเรื่องของมันนั้นจะมาถึงช่วงสุดท้ายก็เถอะแต่ยังไงซะเนี่ยข้อมูลของพวกมนุษย์หินเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ fan art ที่ส่งมากันด้วยนะครับถึงแม้ว่า fan art ของผมเนี่ยอาจจะมีน้อยก็เถอะนะแต่เท่านี้ผมก็ดีใจเป็นอย่างมากแล้วครับผมขอบคุณครับก็คลิปผมนี่ก็มีประมาณนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่มาดูคลิปนี้ครับผมถึงแม้ช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็เถอะนะแต่ผมเนี่ยก็จะพยายามลงคลิปให้มันบ่อยที่สุดครับผมสัญญาเลยเว้ยว่าต่อไปนี้เนี่ยผมจะลงคลิปให้มันบ่อยที่สุดครับผมบ่อยมากๆครับผมมังนะโอเคก็ไม่มีหาเหวอะไรมากแล้วก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผม